โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือรายการบายซ่าฮา
อะไรก็บ่ายซ่าฮาเฮ
เฮ โอ้โหโอ้โห
โอ้เป็นไงครับนี
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
่
นะครับ
นี่
อะไรนี่ครับ โอ้นี่โลกแตกหรือไงเนี่ย
ไม่ใช่ครับ เข้าเทศกาลปีใหม่ครับคุณ
อ๋อ โอ้โห นี่บอกเลยเลยว่ารายการเรานี่ลงทุนมากนะฮะ
นี่เป็นไง
ไอ้สายนี่พ่นมาพอได้อะ
แล้วอะไรอ่ะ
ไอ้ที่เป่ามาเนี่ยรับได้แต่กินปากมาด้วยนะครับ
ใช้เป่าไหมครับเห็นอ่ะมันจะสวยอ่า
ใช้เป่าให้เข้ากับบรรยากาศไง
ใช่ครับ
เพราะปีใหม่แล้วนะฮะ
อ้าวพี่ชอบหรือเปล่าครับปีใหม่
ปีใหม่เหรอครับ ปีใหม่เดี๋ยวผมชอบไม่ได้อะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะเขาเป็นแฟนป่าต๊อด
ไม่ใช่ปีใหม่อย่างนั้นหมายถึงวันปีใหม่
อ๋อวันปีใหม่เอาละฮะก็พบกันเป็นประจำนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
เออ
สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับชมทางรายการดีๆของพวกเราได้ถึงสามช่องทางเลยนะครับคุณ
อ่า ช่องอะไรบ้าง
พอใจ Channel
อ่า
สองเบาใจทีวี
นั่นแน่
ส่วนสามนี่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
อินเทอร์เน็ตเลย
อ่า search มาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจ channel ดอทคอม
นะครับได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ถ้าสนใจเจนี่ฟู้ดอยากมีสุขภาพดีก็สั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีจะไปส่งถึงบ้านเลยนะครับ
ใช่ครับ
หรือในช่วงพอใจชาแนลทุกรายการนะฮะของแท้อยู่ที่รายการนี้เท่านั้นซื้อข้างนอกของปลอมเราไม่รับผิดชอบนะ
นี่ แต่พี่หยองฝากบอกมานะครับ
บอกว่า
จะจะฉลองเทศกาลปีใหม่ทีพี่หยองเอาโทรศัพท์ iPhone ห้า มาแจก
จริงหรือเปล่า
นี่ครับดูเลย
ไหนฮะไอโฟนห้า
iPhone ห้านี่
นะครับ
เป็นไงครับนี่รุ่นตัวโบเนี่ยตัวโบ
โอ้โหโตโบโตโบโบราณนี่สิครับ อ่ารายการของเราฮาไว้ก่อนฮะช่วงแรกช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
เฮ้
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ่ อ่ามามีอะไรมาฝากฮาเปล่า
ช่วงเอาฮาสิครับบอกมีของขำๆมา
จริงป่ะ
เรื่องแรกสาวพันปี
สาวพันปี
อ่า
แม่เมื่อคืนผมเจอสาวสามพันห้า
โอ้โห สาวสองพันห้าสาวสองพันห้าร้อยปี
ไม่ใช่ไซส์ไลน์
ไซไลน์มันหมอนวดครับคุณ
ผมพูดเล่นผมพูดเล่น
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันสาวสองพันสามพันปี
สองพันปี เออ
จับโอ้โหนี่จับยาบ้าอีกแล้วโอ้โห
อืม
ขายกันจังไม่กลัวตำรวจจับเลย
อืม
ไม่นี่แต่แต่แต่ยาบ้านี่ไม่เท่าไหร่นะไอยาเนี่ยไอยาที่
ครับ
ไม่มีอย.อ่ะแล้วมาขายผิดกฎหมายน่ะ
ไม่มีอยอยนี่อะไร
อย.เนี่ยก็ไอ้ยะ
ทุยอยอย
องค์การอาหารและยาไงเขาจะดูแลว่าเอ้ยถ้ายาไม่ดีเอามากินบริโภคแล้วเป็นอันตรายต่อร่างกาย
องค์การอาหารและยา นี่ถือว่าไม่ผ่านนะเนี่ย
ถูกต้อง
อืม
นี่มีข่าวอยู่ข่าวผมเคยอ่านเจอผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยขายยาเสริมความงาม
ว่า
ขายยาเสริมความงามให้ร่างกายกินไปแล้วจะดูแบบว่าสวยจะดูเด็ก
อืม โอ
จะดูเหมือน baby face อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีอย.ไง
้ ครับครับ เนอะอืมกระทรวง
ตำรวจก็ตำรวจจับไปโรงพักเลยบอกคุณ คุณมาขายยาอย่างเงี้ยคุณมีหลักฐานอะไรว่ากินแล้วจะดีก็ฉันเนี่ยครับก็ฉันกินแล้วก็สวยขึ้นเลยขึ้นเนี่ย
อืม อืม
คนเรามันสวยจากแพทย์ก็ได้คุณไปทำก็ได้ไปฉีดก็ได้
ใช่ อืม
แต่คุณจะเอาตัวยาตัวนี้มาหลอกคนอื่นกินไม่ได้นะครับ
อืม
จริงๆนะคะฉันไม่เคยไปเสริมเติมแต่งเลยฉันกินยาตัวนี้ฉันก็สวยขึ้นสวยขึ้น
อืม
ก็บอกคุณเนี่ยอย่ามาพูดอย่างนี้คุณยอมรับความจริงมาซะผมจะได้คุณลงบันทึกประจำวันและจะปล่อยคุณกลับไปและคุณอย่าทำอย่างนี้ต่อไป
เออ เออ
ไม่ได้ค่ะฉันยินดีจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าฉันน่ะกินแล้วฉันสวยฉันเต่งตึงขึ้น เอางี้ถ้าคุณไม่เชื่อผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องพาคุณไปขังไว้ก่อน หมวดเช็คประวัติด้วยว่าเขาเนี่ยเป็นยังไงเคยมีคดีหรือเปล่าค
เอุอ
ณชื่ออะไรบอกได้ชื่ออะไรฉันชื่อสมใจนามสกุลสมพรค่ะ
มาโหสมใจสมพร
เออก็พิมพ์เลยสมใจสมพรของขึ้นปึ้งเห็นใบหน้าผู้หญิงคนนี้เลยเห็นปุ๊บเฮ้ยตกใจเลย
อืมใช่ไหม
นางสมใจเกิดวันที่สิบห้ามกราคมหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้โห
แล้ววันที่จับเนี่ยสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ยายนี่สวยมาประมาณพันปีแล้ว
บ้าคนเหรอเนี่ย
ไม่รู้เลย
โธ่
ตำรวจตกใจว่าโอ้ยยังเด็กอยู่เลยไม่น่าเชื่อแสดงว่าตัวยาต้องดีแน่ๆเลย
คุณคนเลย ใช่ดีเนี่ยแต่แต่ไม่มีอย
เนี่ย ไม่มีอย.ไปจับสาวพันปีเขาแล้ว
โถ่เอ้ย
เกี่ยวกับยาเกี่ยวกับความสวย
ใช่ครับ
ผู้หญิงเนี่ยเขาอยากสวยเหมือนเมียผมนี่นะ
ทำไมพี่
ชอบดึงให้มันเต่งตึงไง
อ๋อ
ไปละเดือนหนึ่งหาเงินได้ไปละโรงพยาบาลดึงดึงดึงจนมีขนหน้าอกแล้วตอนนี้ ดึงขนหน้าแข้งขึ้นมา
อ๋อผมคิดว่าขนไอ้นั่น
ขนอะไรเนี่ย
ขนรักแร้
อ๋อ
เออ
นี่แก๊กของผมว
อะไรครับ
วิธีเลิกยา
เราอยากไม่ยากครับ
ทำไง
เราก็ออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงพร้อมมากินยาเจนี่ฟู้ด
ออกกำลังกาย โอ้
ทีนี้ก็แข็งแรงแล้ว
ไม่ใช่ยาอย่างนั้น
ยาอะไร
ยาที่พวกเขาบอกยาเสพติดหรือเปล่า
อ๋อ
เออเดี๋ยวไปดูกันครับ
อ๋ออยากดูเอา
โหเมื่อเช้าดูข่าวนี่ผมตกใจเลยคุณ
ตกใจยังไง
ตำรวจจับยาบ้าอีกแล้ว
โอ้ยตำรวจก็ผิด
อืม
ไปจับทำไมยาบ้า
ใช่
มันต้องจับผู้ค้าและผู้เสพ
ใช่ถึงจะถูกต้องแต่ถุย ความหมายเหมือนกันก็จับคนขายนั่นแหละ
รู้แล้วแค่ล้อเล่น
ซึ่งตอนนี้นะไม่ธรรมดานะ
อืม
มันสอดแทรกไปตามหมู่บ้านตามชุมชนเด็กเล็กนี่น่าสงสาร ไปเผลอพลาดพลั้งเสพไอ้ขายไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
รับจ้างขายไอ้ไปเสพเนี่ยจะเสียสุขภาพแล้วก็เสียโรคจิตด้วย
น่ะ เขาเรียกว่าต่อแนวกันไปเรื่อยๆผมก็อยากเป็นกำลังใจให้ตำรวจเขาจับให้หมดผมสงสารเด็กๆก็เคยมีเด็กอยู่สองคนเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
เข้าไปคบกับวงจรพวกนี้ จนเสพยาจนติดยาบ้า
โดนจับไหม
โดนดิแหมใครจะมาอยู่เหนือกฎหมายล่ะคุณ
โอ้โห
แต่เมื่อโดนจับยังเป็นเยาวชนอยู่เขาก็เอาไปบำบัด
อืม โอ้
เอาไปบำบัดอยู่ในอะไรที่กักกันเด็กและเยาวชนแต่ทีนี้ก็มีข้อแม้นะ
อืม พ่อแม่ไง
เออทางผู้ใหญ่ทางศาลเขาบอกว่าเข้าไปทำตัวดีก็จะพ้นโทษเร็ว
อื
เออ
มใช่
การทำตัวดีก็มีอยู่ว่าให้เด็กสองคนเนี้ยเข้าไปแล้วก็แข่งขันกับคนอื่นว่าใครนี่จะพาเพื่อนฝูงที่ติดคุกอยู่เนี่ยให้โดนแบบให้เลิกให้เลิกเสพยาเร็วที่สุด
ใช่โอ
เออ้ใครพาคนเลิกเสพยาได้เยอะที่สุดถือว่าทำความดีได้ก็จะพ้นโทษเร็ว
อืม โอ้
ก็เวลาผ่านไปประมาณสักสองอาทิตย์
อืม
ศาลเขาก็เรียกมาสอบว่าเด็กชายกอ
อ่า
อ่า เธอทำไปถึงไหนแล้วนโยบายที่มอบไปให้เธอไปชวนคนเลิกเสพยาเธอทำได้ประมาณไหนเด็กชายกอชูมือเลย
อ่า
บอกผมพาคนเลิกเสพยาได้สิบห้าคนแล้วครับ
เออเก่งเก่งนะสิบห้าคน
ผู้ใหญ่ประทับใจเลยเธอมีวิธียังไงถึงทำให้คนเลิกเสพยาได้
อืม
เด็กชายกอก็เลยยืนขึ้นแล้วก็เขียนเป็นวงกลมวงใหญ่แล้วก็วงกลมวงเล็กๆเออ
อืม เก่งทำไมอ่ะ
ผู้ใหญ่ก็งงก็เลยถามว่าความหมายเธออธิบายเขาว่ายังไงอ๋อเด็กชายกอเลยบอกผมก็เลยบอกกับเขาว่าถ้าคุณยังเสพยาอยู่นี่ก่อนคุณเสพสมองคุณจะใหญ่แค่นี้
เออ อืม
หลังจากคุณเสพยาแล้วสมองคุณจะหดเหลือเล็กแค่นี้
โอ
ค้นเลิกเสพยาสิบห้าคน
ย กลัว อืม
ผู้ใหญ่ลดโทษให้เลย พอถึงนายขอมั่ง
อืม
อ๋อ
นายขอเป็นไง
ผู้ใหญ่บอกแล้วเธอล่ะทำไปถึงไหนแล้วผมพาคนเลิกเสพยาได้ร้อยยี่สิบคนครับ
เฮ้ย
โอ้ผู้ใหญ่ถามว่าเธอมีวิธียังไง
เออ
อ๋อผมก็ทำคล้ายๆนายกแหละครับแต่ของผมเขียนเป็นวงเล็กก่อนแล้วก็เขียนเป็นวงใหญ่ทีหลัง
อืม
ผู้ใหญ่ก็เลยถามว่าแล้วเธออธิบายว่ายังไงอ๋อผมก็บอกกับผู้ต้องหาทั้งหมดว่าเนี่ยถ้าคุณเสพยาคุณจะต้องโดนจับไปติดคุก ก่อนคุณติดคุก
อืม
รูตูดคุณแค่นี้หลังจากคุณติดคุกไปแล้วรูตูดคุณจะขนาดนี้
เป็นไง
เรื่องนี้ผมชอบนะ
ถือว่าเป็นประโยชน์กับสังคม
ใช่ครับคุณระเบิดเขาเก่งมากเลยผมชอบ
เอาละครับฮากันพอแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงแจกซ่าฮาเฮนะครับพักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมากันอ่า
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
โอ้โห
เป็นไงครับนี่ นี่
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ้าว
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ
ครับผม ฮาเฮโอ้โห
เห็นไหมฮากันมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
เฮ โอ้โห
เอาละครับก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะฮะท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะฮะหนึ่งท่านต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันอย่าปลอมชื่อปลอมเสียงขอให้อยู่หน้าทีวีจริงๆด้วยนะฮะถ้าปลอมชื่อปลอมเสียงเราตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ
ครับ เรารู้นะครับ
อ่ะ รู้นะอ่ะไปรับชมกติกาและของรางวัลกันก่อนเลยนะครับ
ครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด สิบ แผ่นป้าย ภายใน สิบ แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ ห้า กล่อง กล่องเล็กอีก ห้า กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง สาม แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ หนึ่ง แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก สอง แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมดคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง ห้า ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ สอง กล่อง มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท เสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม เอฟ ซี เงินสด หนึ่งพัน บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า สองพันสองร้อย บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
เอาละครับรับทราบกติกากันเรียบร้อยแล้วนะฮะโทรเข้ามาได้เลยศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ ถ้าอยากมีสุขภาพดีหันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะฮะสั่งช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านนะฮะ
ครับ
หรืออยากคุยกับพี่หยองก็เบอร์ส่วนตัวก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับ
ฮ่า
อ่ะปีใหม่แล้วส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สายแรกอยากให้ได้ สองพัน สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ได้ยินไหมคะ
ผมได้ยินชัดมากเลยครับ
อ่า
ค่ะ
อ่าคุณอะไรครับ
พิกุลค่ะสมุทรปราการค่ะ
พิกุลสมุทรปราการนะครับ
อืม
ค่ะ
รับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจค่ะ
พอใจนะ
อ๋อ
ค่ะ
อยู่หน้าทีวีหรือเปล่าตอนนี้
อยู่ค่ะ
ไอ้คนข้างผมนี่ใส่เสื้อสีอะไรฮะ
เสื้อยีนสีฟ้าค่ะ
อ่าเสื้อยีนใช่ใช่ใช่
โอเคถูกต้องครับ
โอเคเพิ่งมาจากเมืองจีนแล้วกลัวโลกแตก
ค่ะ
จะ
เปิดเลยนะครับป้ายแรกนะครับอ่า
ค่ะ
อ่า
เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะอ่ะกล่องใหญ่กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่โอ้โห
กองใหญ่อ่ะ โอ้
เป็นกล่องเล็กนะครับไม่ได้จริงๆคุณพิกุลนะฮะวางสายสนิทด้วยเดี๋ยวโทรมาใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
จะรัดครับ
ชื่ออะไรนะ
จะรัดครับ
จรัญ
จรัส
ครับ
จรัญสนิทวงศ์หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะถ้าจรัญสนิทวงศ์รถติดมาก
อ๋อ ใช่
<laughs> รับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจครับ
พอใจอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ประจวบครับ
ประจวบคีรีขันธ์โอ้โหพี่น้องชาวประจวบนะฮะ
ครับ
ครับ
รับชมทางพอใจชาแนลใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่หน้าทีวีไหมตอนนี้
อยู่ครับ
ไอ้คนข้างๆผมทำท่าอะไรอยู่ฮะเนี่ย ทำท่าอะไรอยู่ฮะ
เกาหัวครับทำท่าลิงครับ
เกา ทำท่าลิงไง
ครับ
เออไม่ต้องทำก็เหมือนเนี่ย <laughs> อ่ะเล่นเลยป้ายแรกนะครับอ่าละครับ เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะขอให้ใหญ่อ่ะเปิดเปิดเปิดใหญ่ไหมเอาละ
กองใหญ่นะครับขอใหญ่นะครับ ใหญ่นี่เอาแล้ว
ใหญ่จริงๆด้วยเหลือป้ายสุดท้ายตั้งสติให้ดีนะฮะ
เอาละครับจะ
เจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ่า
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่นะครับปั๊บปั๊บ
กล่องใหญ่ใช่ไหม ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่เอาละครับ
โอ้ย
เอาละครับอ่าของรางวัลของเราเต็มเปี่ยมเลยเจนี่ฟูดหนึ่งถึงห้าป้ายไหนครับ
อ่า อ่า
ห้าครับ
ป้ายห้านะ
ไปดิห้าอ่ะ
ขอให้เจอในพลนะครับ
ปั๊บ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 
ป้ายที่ห้าป้ายที่ห้าโอ้โห้
โอ ย
เป็นในพันนะฮะเงินสด หนึ่งพัน บาทครับดีใจด้วยนะครับโอ้โห
โอ้ ครับ
เอาละฮะเล่นง่ายๆนะเราทายสองป้ายถูกแล้วก็เปิดป้ายรางวัลนะฮะได้ง่ายๆนะโทรเข้ามาได้เลยศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะท่านใดโทรแล้วไม่ได้ของรางวัลวางสายสนิทด้วยนะฮะสายต่อไปโทรมาลำบากมากเลยนะครับ
ครับ
เพราะรายการเรานี่คนโทรเยอะมาก
ใช่
และรายการเรานะฮะวันจันทร์หน้านี่ยี่สิบสี่จะออกอากาศอีกวันเดียว
ใช่
เป็นวันสุดท้ายของปีนี้นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มเจอวันที่สามเลย
อ๋อ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
เจริญครับ
เฮียเจริญนะฮะนี่อยู่นี่อยู่ตรงข้ามบ้านพี่หยองลูกหยีเลย
อ๋อ ใช่หรือเปล่า
เออดูประจำนี่ไม่ทำงานทำการให้เมียไปทำงานนะเนี่ย
อ๋อ
เออต้องรอโทรโทรรางวัลเรา
ท้ายถูกท้ายถูก
เฮียอยู่หน้าทีวีนี่เฮียนี่เชื่อเขาดูจริงๆอ่ะ
เพื่อเพื่อไม่ให้เสียเวลาเปิดป้ายรางวัลเลยดีกว่า
นั่นแน่เพื่อไม่ให้เสียเวลา
อ่ามีมุกด้วยอ้าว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 
เปิดป้ายรางวัลเลยดีกว่าอ่ะเปิดเลยผมเชื่อเฮียอ่านะครับนี่
อ่า
เป็นเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
เล็กครับ
เล็กนะเฮียเจริญ
เล็กนะครับขอให้เล็กนะครับเฮีย
เล็กไหมอ๋อ
เอาแล้ว
ป้ายสุดท้ายครับ
อ่า
เจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่
ใหญ่ครับ
ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่
ใหญ่นะ ขอให้เจริญสมชื่อเฮียเจริญ
ปัง
เป็นกล่องเล็กนะครับไม่ได้จริงๆนะเฮียนะเดี๋ยววันจันทร์โทรมาใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
สุนารีสมุทรสงครามเอ๊ะสมุทรสาครค่ะ
สงครามหรือสาครแน่อยู่จังหวัดไหน คุณสุนารีรับชมทางช่องอะไรครับ
พอใจค่ะ
พอใจอยู่หน้าทีวีนะตอนนี้นะ
อยู่ค่ะ
ครับนี่คือที่ใส่เกงสีอะไรล้นเนี่ย
อะไรนะคะ
ใส่เกงสีอะไรน้องเสียเนี่ย
ใส่ สีดำๆอะค่ะ
อ่าสีดำๆสีดำมันไกลมันไกลอ่าเปิดเลยเปิดเลย
อ๋ออ๋อครับ
ป้ายแรกนะครับเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก ป้ายต่อไปเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ครับ
อ่า
เร็วครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่เอาเปิดเลยครับเปิดเลยกล่องใหญ่นะอ่า
ขอใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่ โอ
อ่าป้าย้สุดท้ายต้องเสียถาม
ย ไปท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ่ากล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กอ่ะเปิดเลยเปิดเลย
กล่องเล็ก ขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็ก
อ้า
โอ้โหย
ว เป็นกล่องใหญ่นะฮะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่ช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าช่วงที่สองครับ
ครับผม
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เต้นเยอะเต้นเยอะ
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลา
อ่าหมดรอบแล้วสามเณรครับ
กำลังมันเลยครับ
อ่ากลับมาสู่ช่วงที่สองช่วงแจกซ่าฮาเฮโอ้โห้
ฮาเฮ วู เป็นไงครับนี
ฮาจริงๆนะฮะของเรา
่
<laughs> อ่ะโทรเข้ามาได้เลยนะฮะอ๋อสายแรกมาแล้วสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
วิเชียรครับ
วิเชียรจากจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีครับ
ชลบุรีรับชมทางช่องอะไรคุณวิเชียร
พอใจครับ
อยู่หน้าทีวีหรือเปล่าครับ
อยู่ครับอยู่
ตอนนี้น้องเสียนี่ทำอะไรอยู่ฮะ
อ่า
มองไม่เห็นนะครับ
เห็นไหมเห็นไหม นี่น้องเสียทำอะไรอยู่ถืออะไรอยู่
อ่ะ
ถือเจนิฟูดนะครับ
นี
โอเคโอเคโอ่เคอ่ะเปิดแล้วเอาสายอะไรแมงมุมก่อนเนี่ย
ครับ
<laughs> ป้ายแรกนะครับอ้าว เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กนะฮะป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะเปิดเลยเปิดเลยใหญ่เอาหอเป็นกล่องเล็กครับคุณวิเชียรนะฮะวางสายสนิทด้วยนะฮะวันจันทร์โทรมาใหม่ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ใหญ่นะครับขอใหญ่ปั๊บ
โทรเข้ามาได้เลยนะฮะได้เรื่อยๆศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะฮะพยายามกดย้ำๆหน่อยรายการเราคนโทรเยอะมากเลยนะฮะบางทีเจอเขาบอกว่ารายการเราโทรยากเพราะคนเล่นเกมกับเราเยอะมากเลยแล้วแต่ดวงนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ราชนกจากอุทัยธานีค่ะ
รัชนกจากอุทัยธานีนี่โทรมาเคยได้รางวัลบ้างไหมครับ
เคยได้ไปเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ
สองเดือนที่แล้วนะรับชมทางช่องอะไรครับ
ช่องพอใจค่ะ
พอใจอยู่หน้าทีวีนะ
อยู่ค่ะพิเชษใส่เสื้อสีน้ำตาล
เอาโอเค
โอ้เดี๋ยวดูจริงดูจริง
ดูจริงดูจริง
โอเคเอาเลย
อ่าเปิดเลยเปิดเลยอ่านะครับ ป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ่า
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะ
ขอขอให้เล็กนะครับขอให้เล็กปั๊บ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 
คุณรัชนกอ้าว
โอ้โห
ป้ายสุดท้ายน้องเสียถาม
เจนิฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับนี่
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะ
กล่องเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กขอให้เล็กปั๊บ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 
อ่าหอยเล็กอ่านะครับ
โอ้โห
ได้ของรางวัลแล้วนะฮะของเราเจนิฟูดหนึ่งถึง
อ่า
สี่ป้ายไหนครับ
สี่ครับอ่า
เอาเจนี่ฟู้ดหนึ่งค่ะ
เจนิฟูดหนึ่งนี่มามาฉีดมาเปิดรางวัลเขาเนี่ยรู้นะครับมาน้องอาร์ตน้องอาร์ต
อ่าอ่านี่สาวสวย
เออนี่เปิดเลยอ่า อ่าเปิดไง
อ่ะ
โอ้
โอ้
ย
ยวู
น้องอาร์ตมอบโชคนะฮะ
นี่
เงินสด สองพันบาทนะครับ
พันบาท
โอ้โหดีใจด้วยนะฮะนี่เขาบอกคนดวงดีเปิดให้ไง
อ
ถ้าพวก๋เราเปิดอาจจะเจออะไรก็ไม่รู้
อ ใช่แต่คนดวงดีสิวเยอะไปหน่อยนะ
เสีย <laughs> เดี๋ยวก็ฉีดหรอกอ่ะสายต่อไปสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
บางออนจากนนทบุรีค่ะ
บางออนจากนนทบุรีนะฮะรับชมทางช่องอะไรครับ
ช่องพอใจค่ะ
อยู่หน้าทีวีนะตอนนี้คุณบางออน
อยู่ค่ะ คุณเชษใส่เสื้อสีน้ำตาลค่ะ
ครับ โอเคโอเคดูจริงดูจริงอ่ะผมเปิดเลยนะฮะ
โอ้ดู ดูจริงดูจริง
ป้ายแรกนะครับนี่ เป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กและเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กองใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่นะ
ขอใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่
ขอให้ใหญ่เอาละ
โอ้ย
ป้ายสุดท้ายครับน้องเสียถาม
เจนิฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่
ใหญ่ไหม
บังโอ
โอ้โห้
ย
เป็นกล่องใหญ่นะฮะดีใจด้วยนะได้เปิดป้ายอ่ะเป็นเจนี่ฟูดสองสามสี่น้องเปรี้ยวมาเปิด
เอาแล้ว สี่
ไปที่สามค่ะ
ไปหาน้องเปรี้ยวมาเปิด
ไปที่สามอ่ะมาเปิดไปที่สามครับ
นี่นะฮะเขาใหญ่ไม่ได้แตกนะคิงคองหลุดมา
เฮ้ยไม่ใช่คิงคอง
ไปที่สามนะ เปิด เอาละครับโอ้โห เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กนะฮะมูลค่า สองพันสองร้อย บาทนะฮะดื่มเพื่อสุขภาพดีใจด้วยนะครับ
ครับผม
อ่าโทรเข้ามาได้เลยสวัสดีครับ
เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
บัวชมพูค่ะ
วายบัวชมพูชมทางเน็ตใช่ไหม
ใช่ค่ะ เสื้อน้ำตาลกับเสื้อม่วง
โอเคได้พี่บัวชมพูไม่เสื้อม่วงเสื้อน้ำเงิน
อุ้ย
เขามอง
อ้าวถือว่าให้ถือว่าให้ถือว่าให้เนี่ย
ดูทางเน็ตนี่ไม่เคยได้รางวัลเลย
มันเหมือนม่วง
อ่ะ
ไม่เคยนานแล้ว
อ่ะผมให้เล่นเลยพี่บัวชมพู
อ่า
อ่ะป้ายแรกนะครับอ่า เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กนะฮะป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะอยากให้ได้เหลือเกินเอาละ
กล่องใหญ่ กล่องใหญ่ นี่
ป้ายสุดท้ายนะฮะ ดูให้ดีนะครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ่า
กล่อง เล็กค่ะ
กล่องเล็กนะ
ขอยเล็ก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  ว้าว
เอาละ พี่บัวชมพู ทำบุญด้วยอะไรโทรมาไม่เคยได้รางวัลเลย ขอบคุณมากวันจันทร์โทรมาใหม่พี่บัวชมพูสวัสดีครับ แล้วแต่ดวงจริงๆนะฮะรายการของเราอ่ะน้องเสียไม่ต้องใส่แล้ว
เอาทำไมอะครับ
หมดเวลาซะแล้วเดี๋ยวเฉลยป้ายเลยนะครับของรางวัลเราอยู่นี่นะฮะนี่นาโนคอฟฟี่กาแฟปรุงสำเร็จนะครับ
อ๋อ นี่
นี่นะฮะเป็นเสื้อที่ระลึกจากเจนิฟูดสมุทรสงครามนะครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอบคุณเจนิฟูดผู้สนับสนุนหลักของเราและขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะทุกท่านเลยที่ติดตามชมรายการของเราด้วยดีเสมอมานะครับ
ครับ
พบกันใหม่วันจันทร์หน้านะฮะวันที่ยี่สิบสี่วันเป็นวันสุดท้ายของปีห้าห้านะครับหลังจากนั้นเจอกันวันที่สามปีห้าหกเลยนะฮะ
ครับผม
อ่ะวันนี้ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะฮะ
เสียติ่มซำครับ
เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ดีเอาเอาเป่าเลย
นี่
โอ้โหสนุกเลย
กินอะไรเนี่ย
โอ้โห